หนังสือพิมพ์ซันเกอิของญี่ปุ่นอ้างแหล่งข่าวเจ้าหน้าที่หลายคนซึ่งระบุตรงกันว่ารัฐบาลแดนปลาดิบกำลังพิจารณาปฏิเสธการเข้าร่วมงานของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย เนื่องจากผู้นำรัสเซียนั้นถูกแบนการเดินทางเข้าญี่ปุ่นอยู่ซึ่งเป็นผลมาจากการทำสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซีย อย่างไรก็ดีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของญี่ปุ่นคนหนึ่งยอมรับว่าปูตินเองก็อาจไม่ได้คิดที่จะมาร่วมงานอยู่แล้ว ทั้งนี้รัฐบาลญี่ปุ่นจะส่งหนังสือแจ้งไปยังรัฐบาลทั่วโลกเกี่ยวกับกำหนดการจัดรัฐพิธีศพอาเบะในวันที่ 27 กันยายนนี้เพื่อสอบถามว่าจะมีการส่งผู้แทนเข้าร่วมงานด้วยหรือไม่ รัฐบาลโตเกียวได้ใช้มาตรการคว่ำบาตรหลายอย่างต่อรัสเซียและยังจัดส่งยุทโธปกรณ์ที่ไม่ใช่อาวุธสังหารร้ายแรงไปช่วยเหลือยูเครนตลอดช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา แผนการจัดรัฐพิธีศพให้อาเบะจุดกระแสตอบรับทั้งเชิงบวกและลบจากนักการเมืองฝ่ายค้านและสาธารณชนชาวญี่ปุ่น โดยบางคนเห็นว่ารัฐไม่ควรนำภาษีประชาชนไปใช้ ขณะที่บางคนวิจารณ์นายกรัฐมนตรีฟูมิโอะ คิชิดะ ว่าตั้งใจฉกฉวยประโยชน์ทางการเมืองจากการตายของอาเบะ เพื่อที่จะเชิดชูเกียรติอดีตนายกรัฐมนตรีและปิดปากพวกที่วิจารณ์นโยบายต่างๆอันเป็นมรดกตกทอดของอาเบะ โดยเฉพาะนโยบายการทูตและความมั่นคงสายเหี่ยวตลอดจนแผนการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับหลังสงครามเพื่อเปิดทางให้ญี่ปุ่นมีกองทัพอย่างเต็มรูปแบบ